ว่าจะไม่หลงยายแก่ทำขนมปังนั่น
นั่นไม่มีทางไม่มีทาง
เฮ้ อยู่เฉยๆนะ
ฮะ
อืม
อุ้ยอุ้ย หอมจังกลิ่นยังเป็นเอกลักษณ์อีกด้วย
นี่เป็นกลิ่นโรเซล่าฉันใช้ทุกวันเลย
เหรอ
ลองดมดูสิ
เหมือนกลิ่นบนตัวเธอเลย
อ่ะ เธอพกติดตัวไว้ทาวันละนิดหน่อย
อ่า
พอเธอได้กลิ่นเนี้ยก็เหมือนเธอได้เห็นหน้าฉัน
โอ้ยฉันต้องใช้แน่เออพรุ่งนี้ต้องเดินทางแล้วรู้สึกว่าคืนนี้ทุกวินาทีมีค่ามากเลย อืม
แค่คืนนี้เท่านั้นเหรอที่มีค่าทุกวินาทีเน่ะ
โอ้ยเปล่าเพียงแต่ค่าปูวันนี้แพงมากตั้งสองร้อยเหรียญถ้าไม่รีบกินตอนนี้กลัวจะกินไม่หมดฉันอยากจะไปกินให้เสร็จก่อนแล้วก็มาหาเธอนะ
ฮะนี่
กินปูจะไปกินปู
เฮ้ย ตั๊กแตนอ้วนบ้า ปูสำคัญกว่าฉันอีกเหรอ
เฮ้ยทำไมเหลือแต่พวกนายแค่สองคนแล้วปูอยู่ไหนอะ
เออเออเออ
เอ้ย
มาแล้วอยู่นี่ไงเหลืออยู่แค่อันเนี้ยก้ามเดียว
เฮ้ยเฮ้ยแล้วที่เหลือมันหายไปไหนหมดนะอ่ะปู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 มันกลับทะเลเหรอ
แต่
ขนมเปี๊ยะกับตังเมเอาที่เหลือไปกินกับหมูตันเจี้ยนหลันแล้วก็สุยเซียน
แล้วส่วนของฉัน
<laughs> คุณกับพี่ใหญ่จูจีกันอิ่มแล้วต้องกินอีกเห
อื
โอ้
รอ
ม
โหทำไมสวยแบบนี้ไม่เหลือไว้ฉันเลย
<laughs> นี่เขายังไม่รู้อีกเหรอ
อืม อืมยังไม่รู้มั้ง
<laughs> ฉันว่าคราวนี้เขาต้องแย่แน่
มา อืม
ของฉันนะของฉันขึ้นมาของฉันนะเอามาดีอย่าแย่งนะ ให้ฉันกินก่อนดิเอามา
วัทยาวุฒิ
ผู้หมวดเฮอ ท่านผู้ว่าบอกให้ฉันเอาดาบมาให้ขอให้คุณทำสำเร็จ
ขอบคุณครับท่าน ทำไมมีโกลงดาบด้วยล่ะครับ
ดาบเล่มนี้ผู้บัญชาการคนก่อนมอบให้ผู้การโจตอนไปบุกเกาะถูหลง ต่อมาเราก็งมมาได้พร้อมกับกระดูกของเขา
แต่คราวนี้ไม่มีทางหรอก ผมเชื่อว่างานนี้ผมไม่มีทางพลาดอย่างแน่นอน
งั้น ก็ขอให้คุณโชคดีกันแล้วกันนะหมวดเฮอ เออ แล้วพี่น้องของคุณล่ะที่ชื่อเสี่ยวลาปาอะไรนั่นน่ะดูเหมือนจะไม่ได้อยู่ที่นี่
ถูกต้อง เพราะเขาชอบฝ่าฝืนกฎผมก็เลยไล่พวกเขาออกไป มาอยู่ในรายชื่อเพราะกองทัพไม่ต้องการพวกนอกแถวเด็ดขาด ฮ่องกง ก็ไม่ต้องการผู้ตำรวจนอกแถวเหมือนกัน ตอนที่ฉันออกไปปฏิบัติงานฉันจะให้นายทำงานแทนฉันชั่วคราว ต้องรักษากฎระเบียบอย่างเคร่งครัดห้ามทำอะไรผิดพลาดอย่างเด็ดขาด
ครับหมวดเฮอ ไม่ส่งเลย
ท่านนายพลพวกเราพร้อมเดินทางแล้วครับ
ขอให้คุณทำงานสำเร็จ
ขอบคุณครับ ออกเดินทาง
ทั้งหมดหน้าเดิน
เฮ้นี่พี่ใหญ่ หมวดเฮอกับเซียวลาปาแตกคอกันจนได้
เออติ่งกัวเรียกพี่เรียกน้องกับเขาเรื่องนี้มันจะต้องมีอะไรแน่นอนเลย คิดว่าพวกเสี่ยวหลาปาน่าจะไปทำงานอื่น
อืมมันปล่อยมือดิมันแตะอังอยู่ได้โอ้ยมันมันแตะแตะอยู่ได้โอ้ยมันอย่าแตะอังได้ไหม
แน่นเลย
แน่อย่าแตะอังแน่บอกอย่าแตะอังปล่อยปล่อยดิปล่อย
ไม่ปล่อย
เอาคุณนาย
อ้าวฮะ
พวกคุณแสดงได้เหมือนมาก
อันแน่นอน
เหมือนท่านกงสุลกับภรรยาจริงๆแต่ว่าพวกเขาไม่ไหว
อ่า
ฮะ
เละเทะเลอะเพื่อน
แปลกนะชุดนี้
เละเทะ
โอ้มันเหมือนคนซะที่ไหนโอ้
รัดติ้ว
ไอ้นี่
โอ้
พวกแกสี่คนบ้าหรือไงถึงแต่งตัวแบบนี้ แล้วหัวหน้าพวกแก
ผมอยู่นี่แหละครับหัวหน้าถัง
ตุ๋ย
หัวหน้าบอกเอวแต่งตัวแบบนี้แล้วจะตบตาคนได้
ตบตาบ้านะสิปะท่อพวกเขาสี่คนแต่งตัวแบบนี้โจรสลัดเห็นก็ต้องจำพวกเขาได้อยู่แล้ว
แต่ถ้ามีพวกเราอยู่ต้องตบได้แน่จ้ะ
อุ้ย
จ้ะ
เจหลี มาได้ไงจ๊ะ
ฉันกลัวเธอคิดถึงมากเกินไปไม่อยากให้เธอต้องลำบากเขียนจดหมายทุกวันฉันก็เลยขึ้นเรือให้เธอได้เห็นหน้าฉันทุกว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 ัน
โอ้ยดีจังเลย
และฉันก็ไม่อยากให้ยายแก่คนนั้นตามตื้อเธอด้วย
อืม
ใครบอกว่าฉันแก่ฮะ
ถ้าไม่ใช่เธอ
แล้วจะเป็นใคร
ลูกแม่
อาจารย์
มานี่
ครับ
แกจะช่วยแม่ไหม
ช่วยครับ
แม่ทนไม่ไหวแล้วนะจัดการให้แม่ที
ครับ
ฮะ ฮะ ดู ดู
ฉันคือเจ้าสมุทร
ดู
แจ็คกับโรส
มาไม่ไททานิก
ทนไม่ได้ก็ต้องทนแล้วล่ะเราต้องเรียนเรื่องส่วนตัวชั่วคราวงานต้องมาก่อน
พวกเขาเห็นเรือแล่นเข้ามาท่าทางไม่มาดีนะ
คงไม่ใช่เรือเกาะตูหลงนะก็เลยพวกเขาบอกว่าเดินทางจากฮ่องกงถึงสองวันไงอีกสี่วันที่จะเจอพวกเรากล้องอยู่ไหนฮะ เฮ้ยโจรสลัดมาแล้วโจรสลัดมาแล้วโจรสลัดมาแล้วทุกคนเตรียมตัว
โจรสลัดมาแล้วเหรอ
แล้ว
ทำไงดี
ทำไงดี
เฮ้ย
ไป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 
ไปไปเลย
ไปไปไป
เฮ้ย
สู้มัน
เฮ้ย เฮ้ย อาคิโซ อืม
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เสร็จแล้ว
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เอ้ย
อืมหญิงเยอะหญิงเยอะ
ผู้หญิงไม่
ใช่ถูกต้อง เก็บไว้ทำเมีย
อืม อืม อ่า อืม ท่านกงสุล คิดไม่ถึงจะมาเจอเราสินะ
เราเป็นกงสุลฝรั่งเศสคุณจะจับพวกเราไปไม่ได้นะ
เฮ้ย หมูไม่ต้องกลัว ฉันก็แค่อยากให้พวกคุณไปพักที่เกาะของเราสักพักหนึ่ง ขอเพียงพวกคุณไม่เล่นลวดลายรับรองว่าปลอดภัยแน่
ท่านพี่ฉันกลัวจังอ่ะ
อ๋อ ที่แท้เธอก็เป็นเมียท่านกงสุลหรอกเหรอ
อ๋อใช่ถูกต้องเธอเป็นแม่ของฉันเอง
อืม อืม
พวกเราชื่นชมวัฒนธรรมจีนดังนั้นพวกเราถึงพูดภาษาจีนได้
เฮ้ยฉันเคยเป็นกะลาสีอยู่บนเรือฝรั่งเศสฉันก็พูดฝรั่งเศสได้ สพนมองตรองปรอง
หืม
อ่าฮะ
Où sont la toilette?
หุบปาก ฉันจะให้เขาตอบฉันเอง อืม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 ตะวันสรอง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 ปรอง อ่าฟรองฟรองฟรองปอง แกไม่ใช่กงสุลฝรั่งเศส
อ๋อ แย่แล้ว
ปองปองเมื่อกี้ถามว่าห้องน้ำอยู่ไหนแต่แกกลับไม่รู้แกต้องไม่ใช่กงสุลฝรั่งเศสแน่เออจะเป็นกงสุลฝรั่งเศสเออเปล่าฉันไม่ใช่กงสุลฝรั่งเศสนะฮะเออหล่อนเป็นกงสุลฝรั่งเศสฉันเป็นเมียเอ้ยไม่ไม่เป็นผัวฉันกงสุล
อืม อืม
อืม
อืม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 
กงสุลหญิง
อืม
เอ๊ะ
เขารู้ได้ไง
ไม่รู้สิ
อืม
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 อืมอืม
อืม
อืม
เธอเป็นกงสุลฝรั่งเศสแล้วพูดภาษาจีนได้ยังไงไม่ทราบ
อืม
อ่าคิดอย่างนี้นะตอนที่เรียนกฎหมายอยู่ที่อังกฤษเรารู้จักกันฉันพาเธอไปฝรั่งเศสพอแต่งงานฉันก็สอนภาษาจีนทำอาหารจีนสอนให้หล่อนจนหมดเลยอ่ะจริงเหรอ
อืม อืม
ก็จริงอะดีทำอาหารฝรั่งเศสก็ได้นะถ้าพี่ชายมีเวลาแล้วก็จะให้หล่อนทำอาหารฝรั่งเศสให้กินอ่าได้
อืม
แต่อย่ามาลวดลายกับฉันเด็ดขาดไม่งั้นจะส่งพวกนายเป็นเหยื่อหลาม เมียจ๋ากลัวจังเลย
เอาเลยจ้าไม่ต้องกลัวนะ
เงือจูได้เดี๋ยวตาย
ฉันอยู่ที่นี่แล้ว นี่พี่ชาย เอาแค่เงินก็พอแล้วทำไมต้องทำร้ายคนด้วยอ่ะจวบจวบจวบ
จุยไม่ต้องห่วง แค่จะเชิญพวกเธอไปเป็นแขกที่เกาะตูหลงเท่านั้นน่ะ
เอ้ยไม่ได้นะนายทำแบบนี้นานาชาติก็เข้ามายุ่งด้วยนะ
<laughs> นานาชาติอย่างนั้นเหรอ <laughs> นั่นแหละที่ฉันต้องการละเฮ้ย
ครับ
เอาสินค้าบนเรือกับผู้หญิงพวกนี้ไปไว้บนเรือของเรา
ว้าเย้
ไป
ไปไปไป
ไปไป
ไปเลย
ไป
ไปไปไปรวย รวยแล้วรวยแล้ว ไปรีบรถไปมาเลยมาเลย รวยแล้วรวยแล้วนี่มีมีตั้งเยอะเลยเดี๋ยวนี้ดูดิ เห็นปะ
จริงด้วยเรารีบเข้ารีบขนไปเถอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีตั้งเจ็ดหีบมาได้มาครบแล้วด้วยล่ะเออ
เอาละทุกคนรีบขนหน่อยอย่าทำหายละ
เอออย่าทำตกหล่นแล้วต้องขนไปให้หมดเลยได้ยินเปล่า
ใช่ใช่ไม่ต้องห่วงไปเร็ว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 เข้า
อืม อ่าเอาเลยเอาเลยเอาทำไมเกินมา
ถ้าขาดไปโดนหัวหน้าด่าน่ะเพิ่มขึ้นไม่ดีตรงไหนรีบขนเร็ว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 
เออใช่มีเกินยังไงมันก็ดีกว่าขาด
อ่ะถูกต้อง
อุ้ยเร็วหน่อยเร็ว
สองวันนี้มีหมอกตั้งเยอะแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเกาะตูหลงอยู่ที่ไหน จะทำยังไงดีล่ะ
คุณหนูใหญ่คุณหนูรองกินข้าวกันเถอะนะ ไม่กิน ถ้าพวกคุณไม่กินฉันลำบากใจแย่เลย
พ่อออกไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะได้ยินว่าวันนี้จะกลับเกาะตูหลงพวกคุณก็กินกินซะสิฉันจะได้รายงานได้น่ะ
ยายเหรอ
ยี่หรอเราขอโทษนะ
เราขอโทษนะ
ไม่ต้องหรอกพวกคุณหนูไม่ได้ทำผิดกับฉันนี่เดี๋ยวก็มี
อีกเดียวก็มีแล้ว
หืมอ้าวนี่พวกคุณหนู แล้วถอดได้ตั้งนานแล้ว เออเออ
พี่ ทีนี้จะทำยังไงดี
พ่อกลับมาแล้วศิษย์พี่ใหญ่กับคนอื่นต้องไปรับที่ปากถ้ำช่วยขนสมบัติเข้ามาถ้าพวกเราออกไปตอนนี้ต้องเจอพวกเขาแน่เลยอ่ะ นี่พวกเราต้องเสียอันตรายหน่อยนะ
เสี่ยงอันตรายยังไงเหรอ
เราก็ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำไงพวกเขาต้องคิดว่าเราหนีไปแล้วก็จะออกตามหาพวกเรา พวกเราหลบซ่อนสักสองสามวันเวรยามก็เริ่มน้อยลงถึงตอนนั้นค่อยคิดก็ยังไม่สาย
ดีเราแยกกันซ่อนเถอะ
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่ามาแล้วกลับมาแล้วเรากลับมาแล้ว
อ่ากลับมาแล้วเรากลับมาแล้ว
ดูถ้าไปคราวนี้คงจะราบรื่น
คนมีเงินพวกนี้พอเห็นธงของพวกเราก็ขาอ่อนหมดแล้วมันจะกล้าสู้อะไร
อาจารย์ออกโรงทั้งทีพวกเขาต้องกลัวอยู่แล้วครับแต่ว่า
แต่ว่าอะไรฮะ
มาเดินมาเดินมาอย่าชักช้าเดินมา
ไปไป
ไปเร็วไปเร็ว
ดูเหมือนจะมีข่าวลือในพวกเรา
ข่าวเรืออะไร
อ๋อ เจ้าปลาวาฬไปบอกพวกพี่น้องว่าอาจารย์จะไม่แบ่งส่วนแบ่งให้ทุกคน
หืม
อีกอย่างคนที่เสี่ยงชีวิตให้อาจารย์เป็นไอ้โง่ อืม
มีเรื่องแบบนี้เหรอ
ใช่ครับ ผมเคยบอกอาจารย์แล้วให้อาจารย์ป้องกันไว้ก่อน
อืม อืม อะไร อืม อื
หัวหน้าใหญ่
ม เจ้าประวาน
ครับหัวหน้า
วันนี้ฉันดีใจมากไปคราวนี้ได้สมบัติมาแยะแถมได้ผู้หญิงที่เต้นรำเก่งมาอีกสิบกว่าคนด้วยนะเว้ยฮะ
แหมขอบคุณครับ
แม่ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
โอ้จิ้มลิ้ม
เฮ้ยเดี๋ยวฉันจะพาพวกหล่อนไปที่ป้อมปืนแกพาพี่น้องที่อยู่กับเรามานานที่สุดไป
จิ้มเรา ครับ ครับ
ฉันจะแบ่งพวกหล่อนให้เป็นเมียของแกทุกคนและจะเอาสมบัติหนึ่งในสามแบ่งให้กับแกทุกคนด้วย
แม่ขอบคุณครับ อ๋อ ขอบคุณหัวหน้าใหญ่ขอบคุณครับ
ครับหัวหน้าครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณอ่า
ฮะ
อย่าส่งเสียงดังไปสิ
อ่า
อ๋อครับ
สมบัติมีไม่มากพี่น้องเราตั้งเยอะฉันจะแบ่งได้ครบได้ยังไงเล่า
โอ้จริงด้วยจริงด้วยเบาๆจริงด้วย เดี๋ยวพวกเราจะแอบย่องไปนะไม่ต้องห่วงครับ
อื ม
พวกเขาซุบซิบอะไรกันนะฮะ
นี่เธอไม่เห็นเหรอลูกศิษย์ของกูเปียวเดินไปเดินมาก็จิ๋วปากกว้างบ่อยๆคิดว่าเขาเป็นตำรวจที่แท้เป็นไส้ศึกของพวกโจรสลัดถ้ามันจำเราได้เราตายแน่เลยนั่นเนี่ย
งั้นทำไงดีอะ
อืมอย่าให้พวกมันจำเราได้สิไม่งั้นเสร็จมันนะ
ศิษย์น้องไม่ต้องกลัวนะฉันจะปกป้องเอง
เธอพูดอะไรอะเลิกพูดเลยสักทีแหมศิษย์น้องศิษย์น้องแน่
<laughs>
ท่านกงสุล เกาะตู้หลงของเราเนี่ยเป็นสถานที่ที่ลึกลับพวกอังกฤษไม่มีทางหาเกาะของเราเจอ
อืม
นอกจากภูมิประเทศกับภูมิอากาศช่วยแล้ว เรายังมีอาวุธสุดยอดอีกด้วยนะ
จริงเหรอ
ไม่เชื่อเดี๋ยวจะพาทุกคนไปที่ป้อมปืนใหญ่
โอ้
ป้อมปืนใหญ่
นี่ อืม อืม เอ๊ะ อะ อะ โอ้ ฮะ เซลาป้า
เสี่ยว